สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัด NSR เหมือนเดิมก็ร้านอยู่ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองนะครับออกจากตัวเมืองมา10กิโลครับผมประมาณ10ไม่เกิน12ตีเผื่อๆไปนะครับ ก็ มาดูคันนี้กันนะครับคันนี้เป็น NSR 150R คันนี้เครื่องพังมานะครับลูกปืนก้าน แตก แล้วก็ลามไปหมดเสื้อแตกปลอกแตก นะครับข้อเหวี่ยงเบี้ยวผิดรูปไปหมดนะครับแล้วก็ เฟืองปั๊มน้ำอะไรต่างๆซีลอะไรต่างๆพังไปหมดนะครับ ก็ผมเคยรีวิวเครื่องให้ เพื่อนๆ ได้ดูกันแล้วนะครับก็วันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้ทำเป็นงบประหยัดนะครับงบประหยัดก็เปลี่ยน เยอะเลย นะยางคอคาบูเสื้อสูบ นะครับฝาสูบก็ต้องทำฝาใหม่ปาดฝาใหม่ นะครับข้อเหวี่ยงก็ จริงๆก็อยากเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับแต่ว่ามันจะบานปลายนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนก้านเป็นก้านเกรดญี่ปุ่นให้นะครับ เป็นก้าน ใช้อะไหล่เทียมทั้งเครื่องนะครับคันนี้ใช้อะไหล่เทียมทั้งเครื่องแล้วก็ แต่ก็เป็นอะไหล่เทียมเกรดดีอยู่นะครับแต่จะบอกว่าทนไหมมันก็ทนสู้ของแท้ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าอะไหล่เทียมมันเกรดมัน ไม่รู้ว่าเขาควบคุมคุณภาพยังไงนะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่งงานแล้วครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับเพื่อนๆคันนี้ก็ถือว่าเป็น งบประหยัดอีกคันหนึ่งโอเวอร์ฮอนเป็นงบประหยัดนะครับ ก็ยางคอคาบูอะไรต่างๆก็เปลี่ยนนะครับแต่ใช้ของเทียมเสื้อสูบก้านสูบลูกสูบแหวนสลักกิ๊บล็อก ซีล12ตัว นะครับแล้วก็ แผ่นคลัตช์เปลี่ยนไม่หมดแผ่นคลัตช์เปลี่ยนแค่ 2-3 แผ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังเสียงกัน ครับ คันนี้เป็นใส่คาบูเอ็นโปรนะครับคาบูเอ็นโปรก็จะจูน ได้เนียนกว่าคาบูเดิมติดรถเพราะว่าคาบูเดิมติดรถอายุเยอะแล้วนะครับก็ใช้ตัวนี้ไป เป็นคาบูเทียมเหมือนกันนะครับ ก็เสียงนิ่งๆเงียบๆครับผม อันนี้ผ่าเครื่องใหม่ นะครับโอเวอร์ฮอนเครื่องไป ใช้เป็น ของเทียมอะไหล่เทียมนะครับ อันนี้รวมค่าแรงรวมอะไรก็หลายพันอยู่เพราะว่ามันพังเยอะนะครับเสื้อสูบก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ยางคอคาบูคันนี้เปลี่ยนสายวาล์วด้วยสายวาล์วตัวสั้นนะครับสายวาล์วตัว A ตัวปรับตั้ง เพราะว่าสายเดิมขาดนะครับ ก็เยอะอยู่ ก็หลายพันอยู่ เป็นงบประหยัดนะครับก็ใช้งาน ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับคันนี้ลูกค้าทำเครื่องมา ไม่กี่เดือนที่ทำมาจากที่อื่นนะครับ ไม่ได้ทำที่เราอันนี้เพราะ มันพังผมก็จัดการให้อันนี้เป็นงบประหยัดนะครับงบประหยัด ก็ ถ้าเครื่องไม่โทรมมันหมดไม่เยอะนะครับแต่ตัวนี้โทรมรถดีๆไปเข้าผิดที่ก็ทำให้รถเราเสียหมด นะครับจากที่รถดีๆจะซ่อมแบบไม่เยอะแล้วก็ใช้งานทนๆนานๆนะครับพอเข้า เข้าร้านเข้าผิดที่เขาไม่เข้าใจรถก็จะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับมันก็จะเป็น ไม่ทนแล้วก็ไม่ดีแล้วก็ทำให้รถเราเสียหายด้วยจากที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไหล่เยอะแยะก็ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่นี้ก็ เอาไป run-in ก่อนนะครับสัก500โลเพราะว่าเป็นอะไหล่เทียม ก็คันนี้เป็นอะไหล่เทียมนะประกอบใหม่ก็ยังไม่อยากเร่งรอบสูงมากนะครับเดี๋ยวไป run-in ก่อนก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเสียงเครื่องก็เงียบๆครับเร่งดีๆติดมือ ความร้อนไม่มีขึ้นนะครับปกติไม่มีดัน ความร้อนขึ้นติดเดียวนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน นะครับอาจจะแช่ไม่ได้ เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามันอะไหล่เทียมนะครับเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็ทำเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าลดอะไหล่ลดเกรดอะไหล่ลงมานะครับค่าแรงอะไรเท่าเดิมหมดเลยทำเหมือนเดิมหมดเลยเปลี่ยนลูกสูบแหวนก้านสลักอะไรต่างๆเหมือนเดิมเลยลูกปืนข้างข้อ เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่า เราใช้อะไหล่เกรดที่ราคาถูก นะครับ โอเคครับประมาณนี้ ก้านสูบก็ไม่แพงครับไม่ถึงพัน ก้านสูบใช้ของดีเลยแหละนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปสนุกๆออกมาคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใครอยากทำรถทำเครื่องทำอะไรก็เบอร์โทรใต้คลิปหรือติดต่อที่เพจหรือ Facebook ส่วนตัวหรือ TikTok ได้เลยนะครับก็ช่างหยัด NSR ช่างหยัด NSR ซิ่งช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ ก็ ค้นหาได้เลยเจอได้เลยทั้ง YouTube TikTok เพจ Facebook ส่วนตัว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเผื่อใครอยากทำรถอะไรทำทุกรุ่นครับผมแต่ตอนนี้ NSR เยอะมาก นะครับก็เลยทำแต่ NSR เลยตอนนี้ <laughs> ทำคนเดียวนะครับก็มีน้องชายช่วยบ้างแต่ว่า ก็น้องชายก็ไม่ค่อยได้มาช่วยเต็มที่เท่าไหร่ วิ่งซื้ออะไรวิ่งส่งของบ้างคันนี้เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเซ็ตโช้คหน้าโช้คหลังก็ เอาขึ้น dyno ให้ส่วนคันนี้ไม่ได้ขึ้น dyno นะครับเพราะว่าขึ้น dyno ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม มันจะบานปลายนะก็ประมาณนี้ครับเพื่อนเสร็จเรียบร้อย วาล์วทำงานอะไรทำตั้งวาล์วจูนอะไรต่างๆให้เรียบร้อยผมทำเครื่องผมจะจูนให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแค่ทำเครื่อง ถ้าทำเครื่องอย่างเดียว สมมติคาบูหรือระบบน้ำมันอะไรต่างๆมันไม่ดีก็ทำไปมันก็พังครับไม่พังก็ไม่วิ่งถึงจะไม่พังมันก็วิ่งไม่ออกนะครับเราต้องจูนให้มันเข้ากับเครื่องด้วย น้ำมันอัตราการบริโภค 2T ต่างๆดูไหลสะดวกไหมนะครับทำไป ไม่ดูระบบหล่อลื่นไม่ดูระบบหล่อเย็นก็ พังครับผมทำเครื่องก็จะดูหม้อน้ำดูระบบ 2T ระบบน้ำมัน ถังอะไรต่างๆก๊อกน้ำมันอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับก็ดูให้เกือบทุกอย่างถ้างบเยอะก็จะไล่ให้หมดเลย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ยาวไปแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็ ใครอยากทำรถทำอะไรปรึกษาอะไรก็เบอร์โทรใต้คลิปเลยได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมจะอยากขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ